สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้นะคะพาทุกท่านมาอัปเดตจะเป็นบ้านทรงจั่วนะคะ มีความคืบหน้าเยอะแล้วค่ะ ก่อนอื่นขอบคุณนะคะ คุณพ่อลอยเจ้าของบ้านด้วยเนาะที่อนุญาตให้บุหงาได้รีวิวนะคะเผื่อท่านใดชื่นชอบอยากสร้างแบบนี้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยนะคะ 45 ตารางเมตรจะเป็นบ้านทรงจั่วนะคะ มีนะคะระเบียงทรงแอลนะคะ มี 1 ห้องโถง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ค่าของเท่าที่เห็นนะคะณตอนนี้นะคะประมาณ 350,000 บาท ค่าช่างนะคะก็จะมีจ้างทำโครงสร้างจ้างฉาบนะคะ ช่วยบางส่วน ค่าช่าง 30,000 บาทนะคะ ทุกท่านจ้างรายวันที่ได้งบนี้เพราะว่าพ่อลอยเป็น เจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็เป็นช่างเอง เดี๋ยวต่อจากนี้จะเหลือในส่วนของนะคะ ติดตั้งประตูนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้อง เดี๋ยวพ่อลอยค่อย ๆทำเองนะคะ เป็นช่างอยู่แล้วก็ประหยัดตรงนี้ไปนะคะ ก็โดยรวมประมาณนะคะค่าอุปกรณ์ประมาณ 350,000 เท่าที่เห็นเนาะค่าช่าง 30,000 นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวไปชมรายละเอียดด้วยกันนะคะ ในแต่ละจุดเลยนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ในหลังนี้ก็ประมาณนะคะ 45 ตารางเมตรนั่นเองนะคะ มองจากด้านหน้านะคะ เป็นดังนี้นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ขออนุญาตชี้นะคะ นี่นะคะ บริเวณตรงนี้ 2 เมตรนะคะ บริเวณช่วงนี้นะคะ3เมตร50นะคะ ตรงนี้นะคะขยับมาอีก 50 เซนนะคะ ถ้ามองในแนวกว้างนะคะ 6 เมตร แต่ละจุดนั้นไม่เท่ากันจะเป็นขยักอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ดังที่เห็นนะคะ จะมีความสูงอยู่ที่ 75 เซนติเมตร หลังคานะคะจะเป็นเมทัลชีตสีเทาความหนา 0.35 มิลลิเมตร โครงสร้างหลังนี้จะเป็นเหล็กนะคะ เดี๋ยวถ้าอย่างไรแล้วนะคะ บุหงาจะแปะ EP 1 ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของโครงสร้างนะคะ สามารถรับชมได้ที่ EP 1 เดี๋ยวแปะให้ในท้ายคลิปกดชมได้เลยนะคะ ทุกท่าน โทนสีนะคะก็จะเป็นเทาตัดขาวนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของเชอร่าโทนไม้สัก แบบนี้นะคะ มีช่องลมระบายอากาศนะคะ อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ แบบนี้ อากาศกำลังดีนะคะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ หลังนี้ยกพื้นสูง 50 เซนนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมในแต่ละจุด เดี๋ยวไปชมนะคะ โดยรอบกันก่อนประมาณไหนยังไงนะคะ นี่นะคะ หลังนี้ยกพื้นสูงนะคะ50 เซนนะคะ ทุกท่านแบบนี้นะคะ แล้วก็บริเวณที่ยกพื้นชนฝ้าหลังนี้จะสูงที่3 เมตร 50 หมายความว่าจากพื้นดินชนด้านบนนะคะ4 เมตรสูงมากนะคะ นี่นะคะทุกท่าน แล้วก็ภายนอกนั้นจะเป็นฝ้าระบายอากาศในโดยรอบนะคะ หลังนี้ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ บวกกับความสูงนะคะ จากพื้นชนฝ้า3 เมตร 50 นะคะ เน้นเป็นแบบโล่งๆโปร่งๆนะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้นะคะจะเป็นประตูทางเข้าทางด้านซ้าย นี่นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ก็เน้นการทาตัดนะคะ ในโทนของเทาขาวนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นประตูนะคะ จะเป็นขนาด2 เมตรคูณ2 เมตรเข้าทางด้านซ้าย จะเห็นสเต็ปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขยัก50 เซนเนาะ บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นขนาดนะคะ เฉพาะพื้นที่สีเทานะคะ ขออนุญาตชี้นะคะ ตรงนี้นะคะ4 เมตร ในฝั่งนี้3 เมตร 50นะคะ ทุกท่าน บริเวณที่ยกพื้นสูงสีเทาที่ตัดด้านล่าง50 เซนนะคะ เดี๋ยวเดินวนทางนี้ก็ด้วยกันนะคะ ทุกท่าน อาจจะมีเสียงลมบ้างนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ลมหนาวมาแล้ว หน้าต่างฝั่งนี้เป็นหน้าต่างด้านห้องนอน จะเป็นขนาดหน้ากว้าง1 เมตร 20 คูณความสูง1 เมตร 10นะคะ ทุกท่าน ในส่วนของผนังทาสีขาวนะคะ ทุกท่าน แล้วก็ด้านล่างทาตัดด้วย โทนสีเทานะคะ แบบนี้เดี๋ยวบุหงาถอยให้ชมในมุมไกลๆนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านโทนสีจะประมาณนี้ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เหลือเก็บรายละเอียดงานในเนื้อสี เดี๋ยวคุณพ่อลอยนะคะ จะทำเองนะคะ ต่อจากนี้จะทำเองไม่ได้จ้างแล้วนะคะ ค่อยๆปูกระเบื้องแล้วก็เก็บรายละเอียดเองไปเรื่อยๆนะคะ นี่จะเป็นจากมุมกว้างๆนะคะ หากมองนะคะ เป็นความกว้างก็จะเป็นขนาด 6 เมตรนะคะ ทุกท่าน ก็คือบริเวณตรงนี้5 เมตร 50 บวก 50 นะคะ เป็น 6 เมตร แบบนี้นะคะ ดังที่เห็นนะคะ ประมาณ 75 เซนนะคะ มีช่องลมระบายอากาศ นะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องระบายอากาศ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะ มุมนี้อยู่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเสาจะทาตัดสีเทานะคะ ผนัง โทนสีขาว นะคะ แบบนี้เนาะ มุมนี้อยู่ด้านหลังในฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นฝ้าระบายอากาศในโดยรอบเลยนี่นะคะ นี่นะคะ ฝ้าระบายอากาศโดยรอบเลยนะคะ ด้านล่างตัดโทนสีเทานะคะ ลักษณะนี้ และดูกว้างนะคะ 45 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็สำหรับเสานะคะ แล้วก็เอวนะคะ ในด้านล่างนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะยื่นออกมานะคะ เสาก็เช่นกันนะคะ ก็คือจะไม่ได้แนบเป็นผิวเดียวกันนะคะ จะยื่นมานิดนึงนะคะ ประมาณ 5-7 เซนนะคะ จะเป็นลักษณะเดียวกันกับตรงเอวตรงนี้นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวถอยให้ชมเนาะนี่นะคะ เสาจะนูนออกมานะคะ ทุกท่าน ด้านบนฝ้าระบายอากาศในโดยรอบ นี่นะคะสำหรับฝั่งนี้นั้นนะคะ สัดส่วนเป็นดังนี้นะคะ ด้านขวามือสุดนะคะ ทุกท่านตรงนี้นะคะ จะเป็นขนาด3.50 เมตรนะคะ ล็อกฝั่งโถงนะคะ 4 เมตรเนาะแล้วก็ด้านหน้านะคะ50 เซนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กว้างเลยเนาะ45 ตารางเมตรกำลังสวยนะคะ เดี๋ยวให้มองจากมุมจากทางด้านหน้านะคะ หน้าต่างฝั่งนี้ก็กว้าง1.20 เมตรคูณ1.10 เมตรเช่นกันนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนะคะ จากทางด้านหน้าขออภัยถ้าหากย้อนแสงนะคะ ทุกท่านจะประมาณนี้นะคะกำลังสวยเนาะส่วนที่ยื่นด้านหน้าตรงนี้50 เซนนะคะ ทุกท่านนี้นะคะ จะเป็นขยักในฝั่งนี้50 เซนนี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ขึ้นไปชมบริเวณด้านในด้วยกันประมาณไหนยังไงนะคะ นี่นะคะ เริ่มต้นนะคะ ตรงนี้เลยเนาะบริเวณพื้นที่ตรงนี้นั้นนะคะ จะเป็นขยัก50 เซนนะคะ ขออนุญาตชี้นะคะ ทุกท่านตรงนี้50 เซนนะคะ แล้วก็บริเวณในฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ50 เซนแบบนี้นะคะ ทางเข้ามี2ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าทางฝั่งทางด้านหน้าก็ได้นะคะ จะเป็นประตูนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานผลักนะคะ อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ หน้าต่างตรงนี้จะเป็นขนาด 60 คูณความสูง1.10 เมตรนะคะ แล้วก็ประตูที่เห็นจะเป็นขนาด 90 คูณความสูง 2 เมตรนะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้จะตกแต่งเชอร่าโทนสีไม้สักนะคะ แล้วก็หรือจะเข้าในฝั่งนี้ก็ได้นะคะ มีลูกเล่นหลากหลายแบบเนาะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นนะคะโคมไฟกิ่งตกแต่งนะคะนี่นะคะ2จุด แล้วก็จะเป็นประตูบานเลื่อนซ้ายขวา ตรงนี้เดี๋ยวคุณพ่อจะทำแบบไหนเดี๋ยวรอชมนะคะ ก็มีนะคะ เทพื้นไว้ด้านข้าง นี่นะคะ ก็เป็นนะคะลักษณะพื้นที่นั่งเล่นทรง L นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ทรง L มาอย่างนี้นะคะ ทุกท่าน ออกแบบได้สวยเก๋นะคะ มีลูกเล่นเนาะเดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในนะคะ ประมาณไหนยังไงเนาะ ประตูตรงนี้จะเป็นบานเลื่อนขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะคะ แล้วก็มีประดับบัวปูนนะคะ โทนสีขาว นะคะ เข้ามาเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ อันนี้คุณพ่อกำลังที่จะปูกระเบื้องนะคะ มีปูกระเบื้องภายในห้องนอนแล้วนะคะ นี่นะคะ เข้ามาเป็นโถงโล่งๆนะคะ ก็จะเป็นขนาดด้านลึก 4 เมตร หน้ากว้าง5 เมตร 50โถงลงตรงนี้โล่งๆเลยนะคะกว้างๆเทพื้นแล้วนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้คุณพ่อจะอัดดินนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวบุหงาจะหมุนให้ทุกท่านชมนะคะ มีติดตั้งระบบไฟแล้วนะคะ นี่นะคะ เข้าฝั่งทางด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือจะฝั่งทางด้านข้างก็ได้ ภายในทาโทนสีขาวนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมด้านบนนะคะ นี่นะคะ จะเป็นนะคะฝ้าซ่อนไฟนั่นเองนะคะ ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะคะ มีติดดาวไลท์ LED 2 หลอดนะคะ ก็อยู่ระหว่างเดินระบบไฟเข้านะคะ ก็ยังเปิดไฟให้ชมไม่ได้นะคะ ทุกท่าน ด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบในฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีไม้มอบตัดขอบนะคะ ทุกท่าน สวยสะอาดตาโล่งๆนะคะ คุณพ่อกำลังอยู่ระหว่างปูกระเบื้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นขยะอีก50 เซนนะคะ ทุกท่านนี่นะคะ นี่นะคะ
เปิดไฟไหมจะเปิดไฟให้ดู
ก็ โอ้เปิดได้แล้วเหรอคะพ่อ
เปิดได้
โอเคค่ะ เปิดได้แล้วค่ะทุกท่าน ก็คือยังอยู่ระหว่างต่อมาแต่ว่าคุณพ่อจะลองเสียบให้ทุกท่านได้ชมนะคะ นี่นะคะก็คือเปิดได้แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ยังสว่างอยู่ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ อยู่ระหว่างจ้ำไฟเข้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวถ้าให้เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันอีกทีหนึ่งเนาะประมาณไหนยังไงนะคะ ห้องโถงตรงนี้ 5.5 คูณ 4 นะคะ เดี๋ยวไปดูบริเวณอื่นด้วยกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน นี่นะคะ หน้าต่างฝั่งนี้หนึ่งด้านนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อยู่ด้านหน้านะคะ มีนะคะบานกระทุ้ง ตัวนี้จะเป็นบานกระทุ้งบานผลักนะคะหนึ่งจุดตรงนี้นะคะ หมุนมาฝั่งนี้นะคะ เป็นบานเปิดซ้ายขวานะคะ เผื่อท่านใดจะนำเป็นไอเดียเดี๋ยวไปช้าๆด้วยกันเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วทีนี้พอเราเดินตรงไปในฝั่งนี้เนาะ จะเป็นช่องตรงนี้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ทุกท่าน ลักษณะนี้เนาะ บริเวณตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะเป็นขนาด2เมตร10นะคะ คูณเมตร50อยู่ระหว่างที่คุณพ่อกำลังจะปูกระเบื้องนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำเมตร50คูณ2เมตร10ตรงนี้คุณพ่อปูกระเบื้องแล้วเป็นห้องนอนเดี๋ยวขออนุญาตไม่เข้านะคะ อยู่ระหว่างปูเนาะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะดาวไลท์2หลอดนะคะ เป็นห้องนอนเนาะห้องนอนจะเป็นขนาด 4.5 คูณ 3.5 กว้างเลยนะคะนี่นะคะ จะทาเป็นโทนสีขาวสะอาดตานะคะ เป็นมินิมอลนะคะ มีปลั๊กเยอะมากเลยนะคะ3จุดด้วยกันนะคะ ขออภัยสำหรับเสียงกล้องนะคะทุกท่าน นะคะปลั๊ก3จุด ปูกระเบื้องแล้วนะคะ เหลือในส่วนของยาแนวแต่ขออนุญาตไม่เข้านะคะ กระเบื้องก็จะเป็นโทนหินอ่อน นะคะ อยู่ระหว่างทำนะคะ หินอ่อนโทนสีครีมนะคะ เหลือเก็บรายละเอียดเดี๋ยวถ้ายังไงเนาะมีโอกาสจะขอคุณพ่อมาดูอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ตรงนี้ห้องน้ำอยู่ระหว่างคุณพ่อปูกระเบื้องนะคะทุกท่าน ห้องน้ำนะคะ 1.5 คูณ2เมตร10นี่นะคะ แบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีปูกระเบื้องเช่นกันกระเบื้องลายเดียวกันกับห้องนอนนะคะ จะเป็น นี่นะคะ ลายหินอ่อนโทนสีครีมนะคะ ทุกท่านลักษณะนี้ คุณพ่อก็กำลังขึงเส้นแนวอยู่นะคะ คุณพ่อปูเองนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวมีโอกาสเนาะถ้าเสร็จเดี๋ยวจะขอคุณพ่อมาดูกันใหม่นะคะ ห้องโถงฝ้าหลุมซ่อนไฟแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้าด้วยกันนะคะ ลมพัดนะคะ ลมหนาวมาแล้วนะคะ ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ บ้านนี้ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ยกพื้นสูง 50 เซนนะคะ จากพื้นที่ยกชนฝ้า3เมตร50โล่งโปร่งเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูมุมด้านหน้าด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ทุกท่าน สวยเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะคะ งบประมาณนะคะ ค่าอุปกรณ์เท่าที่เห็นนะคะ ทุกท่าน 350,000 บาทนะคะ เท่าที่เห็นแล้วก็ค่าช่างประมาณ 30,000 บาทที่ได้งบนี้เนื่องจากว่าพ่อเป็นช่างแล้วก็จ้างเพิ่มนะคะ เดี๋ยวนอกนั้นคุณพ่อจะทำเองนะคะ นี่นะคะก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ มุมนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ บุหงาขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ทุกการติดตามนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจอย่างนี้ให้เรื่อยไปนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ